สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำตุ๋นพะโล้ขาหมูนะคะ เราก็จะมาผัดเครื่องมันก่อนเนาะ พอผัดเครื่องเข้าให้หอม ผัดเครื่องสักพักให้หอม อันนี้ก็จะเป็นเหล้าจีน เหล้าจีนกับไอ้ที่ตุ๋นหมูให้สีหมูสวยนะคะ สาวลาวเองก็สั่งมาตั้งแต่บ้านนู่นเนาะ สั่งมาแต่ประเทศลาว จะทำให้สีหมูสวยนะคะ แล้วก็จะมาผัดเข้ากันนะพี่น้อง พอน้ำมันเริ่มเดือดเราก็จะใส่กระเทียมพริกไทยนะคะ กระเทียมพริกไทยที่สาวลาวตำไว้เนาะ เทลงไป จะทำให้สีสวย ทำให้มีกลิ่นหอม นั้นสาวลาวก็จะเอาขาหมูใหญ่ๆ นะพี่น้อง ลงไปผัดให้มันหอมก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปตุ๋นเตาถ่านนะ ผัดเขาให้หอมก่อน ตุ๋นเขาให้น้ำอันนี้ก่อนนะพี่น้อง ส่วนน้ำผสมก็จะเป็นนี่นะคะ สาวลาวก็จะผัดให้มันเดือดนิดหน่อย สาวลาวก็จะเอาไปตุ๋นลงหม้ออีกทีหนึ่งนะคะ วิธีตุ๋นขาหมูกับ ตอนนี้เราต้มหมูเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง ต้มหมูเสร็จแล้ว สาวลาวก็จะเอาผักคะน้าลงไปจุ่ม พอสักพักเราก็จะเอาขึ้น พอหมูเราต้มเสร็จมา มันก็หน้าตาของเขาก็จะเป็นอย่างนี้ นิ่มมากเลยพี่น้อง น่าอร่อย สบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวและฝั่งไทยนะ มาพบกับสาวลาวพาแซ่บเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวลาวเองก็มาตุ๋นขาหมูขาใหญ่ๆ พี่น้อง แล้วก็มีไข่ตุ๋นด้วยค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยร้อนๆ <coughs> อันนี้ก็พามาที่เก่าที่เดิม <coughs> แล้วก็มีน้ำจิ้มรสเด็ดของเราเนาะ จิ้มซีฟู้ด แล้วก็มีคะน้าลวก แล้วก็มีเห็ดพี่น้อง มีกระเทียมโทน วันนี้สาวลาวเองก็ตุ๋น 2 ชั่วโมงกว่าพี่น้อง มาซิมด้วยกันเลย <coughs> เด้อ สาวลาวตุ๋น ตุ๋นตอนนิ่มเลยพี่น้องเอ้ย ต้องใส่มีดเลยพี่น้อง จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย ยั่วๆ 2 กิโลครึ่งพี่น้อง ขาหมูตุ๋น อู้ หนังมันนี่แซ่บแท้ๆ พี่น้องเอ้ย ตุ๋นจนนิ่มเนี่ย จิ้มซีฟู้ดราดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วๆ มาแซ่บกับสาว คะน้าลวก <coughs> หอมเด้อพี่น้อง มันจะหอมเหล้า หอมเหล้าจีนนำ สาวลาวใส่เหล้าจีนนำ ฉ่ำๆ ยั่วๆ มาเด้อ มาเด้อ กินบ่หมด กินคนเดียว กับข้าวสวยร้อนๆ พี่น้องเอ้ย จิ้มลาบพี่น้อง รสชาติของเขาจะออกนัวๆ หวานๆ ปะแล่มปะแล่ม แล้วก็หอมเหล้าจีนพี่น้อง นี่ก็เป็นน้ำจิ้ม สาวลาวเฮ็ดเองเนาะ จิ้มซีฟู้ด ฉ่ำๆ ยั่วๆ จ้า มา มา แซ่บๆ สาวๆ น้ำจิ้มเผ็ดพี่น้อง เผ็ดหลาย ยั่วๆ อากาศมื้อนี้เหมือนฝนจะตกลูกพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาละ เด้อพี่น้องเด้อ ยั่วๆ น้ำซุปก็หอม หอมน้ำซุป หอมเหล้าจีน หอมเครื่องเทศนะพี่น้อง แล้วก็หอมเห็ด จิ้มราดพี่น้อง ยั่วๆ พี่น้อง โต๊ะมันน้อย มันมีบ่อนวาง สำหรับคลิปนี้สาวลาวพาแซ่บก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หากท่านใดอยากให้สาวลาวเฮ็ดแบบใดก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย